พูดเกี่ยวกับวันมาฆบูชาค่ะ คำว่ามาฆะเป็นชื่อของเดือนสามย่อมาจาก มาฆบุรณมีค่ะ
สัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรกหลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลา9 เดือน ซึ่งหลักคำสอนนี้เป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติต่างๆ หากสรุปเป็นใจความสำคัญจะมีเนื้อหาว่าทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์
จันทร์ขึ้นพร้อมๆกันถึง4 ประการอันได้แก่ 1. เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกัน โดยมิได้นัดหมาย 2. พระภิกษุสงฆ์ เหล่านี้ล้วนเป็นผู้ที่ได้รับ การอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น 3. พระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นผู้ได้บรรลุพระอรหันต์แล้วทุกๆองค์ 4. เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังเสวยมาฆฤกษ์ ในวันนี้คือการทำบุญตักบาตรในตอนเช้า ตอนบ่ายฟังพระแสดงพระธรรมเทศนา ในตอนกลางคืนจะพากันนำดอกไม้ ธูปเทียนไปที่วัด เพื่อทำพิธีเวียนเทียนรอบพระอุโบสถพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ โชคชัยขอบคุณค่ะ
ขอเสียงประมือให้พี่หน่อยแล้ววันนี้นะคะพี่ๆนะคะทำอะไรกันคะ ไปทำบุญกันที่วัดลูกนะคะไปทำบุญกันที่วัด ในวันที่ 26 นะคะอ๋อคุณเล็กลืมบอกวันใช่ไหมคะวันศุกร์นี้คือวันที่ 26 นะคะวันเพ็ญเดือน 3 นะลูกในช่วงเช้าเราก็จะไปทำบุญกันนะคะส่วนในตอนเย็นเราก็จะไปเวียนเทียนกันที่วัดนะลูกนะคะวันนี้พี่ๆมีสาระดีๆมาฝากเพียงเท่านี้นะลูกพนมมือไว้ที่อกเลยค่ะพี่ๆค่ะ พนมมือไว้ที่อกเลยพี่ๆเดินไปเลยลูก น้องๆอย่าลืมนะคะวันศุกร์นี้นะคะเดี๋ยวเราไปทำบุญกัน เด็กๆนะคะให้เด็กๆทุกคน
3โชคชัยขอบคุณค่ะ น่ารักมากแยกย้ายเข้าห้องเลยลูก